สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ทั่วหน้ากันครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวัง อยู่กันบ้านหนองทาระกูอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท ได้รับความไว้วางใจจากคุณน้าสุชาติครับ ติดตั้งท่อแรงดันรุ่นแปดออกหกยาวหกเมตร ส่งน้ำข้ามคลองสองคลองครับ เดี๋ยวดูน้ำออกปลายทางด้วยกันครับ
อืม
เดี๋ยว เรามาเดินดูน้ำออกปลายทางด้วยกันครับ ระยะส่งมาวันนี้ เก้าสิบ เมตรครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันนะครับ เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงามอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด ท่อแรงดันคุณภาพจัดส่งทั่วประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ